สวัสดี พี่ๆน้องๆใน YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 26 เมษายน นะครับ 68 นะครับ ไก่หนุ่มนะครับ ไก่นี้เป็นพม่าเลือดร้อยเลยนะครับ แข้งหน้าเยอะมากเลย ตัวนี้แข้งหน้าพอๆกับม้าดำแข้งหน้าพอๆกับม้าดำเลยนะครับ รอยตอนนี้ที่จะนำออกไล่แข็ง วันนี้จะไปหาคู่ไล่แข็งดูนะครับ สัก 2-3 อันนะครับ ไก่อายุดีละนะครับ ไก่อายุชนขวบนะครับ ทำเนื้อทำตัวดีแล้วนะครับ <coughs> รอย 23 นิดๆนะครับ แต่จริงๆแล้วทรงเขาต้อง 24 นะครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับ เป็นลูกผสมพม่าเชิงพนัสนะครับ ตัวพ่อที่ผมแบ่งไปนะครับ เป็นพ่อสายพนัสนะครับ ก็นำไปให้น้องชายที่จังหวัดเชียงใหม่ ไปผสมกับสายเยียเขียวยมทูตนะครับ ลูกออกมานี่ น่ากลัวเลยนะครับ ลูกออกมาน่ากลัว ไม่ทิ้งล็อกบนนะครับ ไม่ทิ้งล็อกคอบน กอดคอบนเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็มีแข้งหน้า แล้วก็มีลำหนักๆนะครับ ตีแม่นตีหนักดีนะครับ ตัวนี้รอย ตัวนี้ 24 นะครับ ตัวนี้เก็บไว้นะครับ เอาไว้ทำสายต่อนะครับ เพราะผมไม่มีสายเลือดของสายพนัสละนะครับ ส่วนตัวนี้ผมเพิ่งแบ่งมาจากทางฟาร์มนะครับ ก็ทางฟาร์มเป็นเขาแบ่งมาในไก่ที่มีตำหนินะครับ ก็นิ้วกลางงอ แต่จริงๆมันก็ไม่งอมากนะครับ แต่ก็มี FC นะครับ ของผมเองนะครับ จากจังหวัดราชบุรีก็แบ่งต่อไปอีกนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ก็เตรียมเดินทางไปจังหวัดราชบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นสายจอห์นวิกนะครับ นี่ก็เสี่ยวฟงนะครับ เป็นหลานเสี่ยวฟงนะครับ เสี่ยวฟงบิ๊กกัป ตัวนี้แม่นนะครับ แม่นหูแม่นตาดีนะครับ เก็บไว้ทำสายนะครับ ตัวเมียเขาผมแบ่งไปแล้วนะครับ คู่เกิดตัวนี้นะครับ ผมแบ่งไปแล้ว ได้ลูกที่ผสมกับม้าดำอยู่ 5 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะแบ่งให้ FC ไป 2 คู่นะครับ ก็มีจองกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บอีกตัวเล็กไว้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของแม่นำโชคนะครับ ก็เป็นเทานำโชคกับลูกสาวขาวห้าพลังของบุ๊กแบงค์นะครับ แม่เขาสายแม่เขานะครับ ตัวนี้คู่เกิดอีกตัวอยู่ที่จังหวัดราชบุรีก็ผ่าน 2 ไฟล์แล้วนะครับ ผ่าน 2 ไฟล์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตอนนี้ขนปีกแซมนะครับ ขนปีกแซม ตัวนี้เจ้าส้มนะครับรอยเหนือ22 22นะครับ22กว่าเกือบ23ส่วนตัวนี้22ตัวนี้เป็นหลานเสือฟงปืนลมนะครับ เสือฟงปืนลมนะครับ สายเลือดพ่อก็จะเป็นเสือฟงเหนือฉมวกเพชรเยีย300,000นะครับสายเลือดแม่ก็จะเป็น ปืนลมหยก คีรี ปืนลมหยกคีรีนะครับ ส่วนเจ้าส้มนี่สายพ่อก็จะเป็นปืนลมหยกคีรีพระจันทร์เสี้ยวนะครับส่วนสายแม่เป็นม้าเหล็กปืนกล ตัวนี้แม่นหนักดีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเดินทางไปจังหวัด ชลบุรีวันนี้นะครับกลับไปถิ่น ปู่ของเขานะครับ เสียวพงเหนือ กลับไปถิ่นปู่ของเขานะครับตอนนี้ทางภาคตะวันออกก็เล่นรอยเล็กกันแล้วนะครับ2 กิโล 2นะครับ เดี๋ยวต้องหาคู่มาเป็นคู่เป็นนักกีฬา กับเจ้าส้มนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ลูกผสมนะครับลูกผสมเป็นชุดน้องของตัวเมื่อกี้นี้นะครับเป็นพม่าเชิงนะครับ แม่เป็นพม่า นะครับเป็นเยียเขียวยมทูตนะครับสายแม่สายพ่อเป็นเชิงพนัสนะครับสายพ่อเป็นเชิงพนัสตัวนี้รอยใหญ่นะครับ2 กิโล 5กว่าเกือบ26นะครับ ตัวนี้ผมแบ่งนะครับใครอยากได้นะครับ ก็วัดดวง2ใบเทาพร้อมส่งนะครับ ใครอยากได้ก็แบ่งจับสวย จับสวยจับเล็กนะครับยาวนะครับดูทรง ยังไม่ ไก่ยังไม่สู้ไก่ดีนะครับยังไม่สู้ไก่นะครับขนปีกก็ยังเหลืออยู่ข้างละเส้น2เส้นนะครับแล้วก็ขนหางนี่เหลืออยู่หลายเส้นอยู่นะครับเอาไปเลี้ยงอีกสัก 2-3 เดือนนะครับ ตัวนี้แบ่งนะครับ2ใบเทาพร้อมส่ง ครับเว้นภาคใต้ ก็เพิ่มอีก5ใบแดงนะครับ เพราะราคาขนส่ง ทางภาคใต้ค่อนข้างสูงนะครับ ใครอยากได้แบ่งนะครับ2 กิโล 5กว่าเกือบ26ละนะครับ ลูกผสมนะครับ ลูกผสมนะครับ ชุดพี่เขาชุดเดียวกับตัวนู้นนะครับเดินทางไปจังหวัด ชลบุรี เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนก็ แจ้งมาแล้วนะครับว่า ใช้ได้นะครับผ่านนะครับคู่เกิดตัวนี้นะครับตัวนี้ผมก็ คัดเรียบร้อยแล้วคัดผ่านนะครับตัวนี้ คัดผ่านแต่ไม่ได้แบ่งนะครับตัวนี้ไม่ได้แบ่งเพราะว่า จะไม่มีไว้ทำสายนะครับ ก็แบ่งเฉพาะชุดน้องนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นชุดน้องพ่อแม่เดียวกันนะครับ ห่างกันแค่2 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็ไก่ประมาณ7 เดือนกว่า8 เดือนนะครับ7 เดือนกว่า8 เดือน นี่ก็แม่ม้าเหล็กเพชรริมโขงนะครับ เหลือจากลูกที่13ตัวนะครับเหลือลูกอยู่7ตัวนะครับ เหลือลูกอยู่7ตัว โดนน้องแมวมาเอาทุกคืนเลยนะครับ หายไปวันละตัว2ตัวนะครับตอนนี้ต้องใช้ผ้าคลุมแล้วนะครับ ม้าดำผสมม้าเหล็กนะครับเพชรริมโขงนะครับ ชุดนี้เป็น หลานพายุนะครับพ่อเขาเป็นพายุ เป็นลูกพายุหมุนบ้านใหม่ไทเปนะครับพายุบวกกับสายแม่หมุนบ้านใหม่ไทเปนะครับสายพ่อนะครับ ส่วนสายแม่ของเขาเป็นแดงเวหา เยียพยัคฆ์เสือดำหงแดงซูเปอร์เอนะครับสายแม่นี่ เป็นแม่ที่ให้ลูกมีแข้งหน้าเยอะเลยนะครับ มีอยู่8ตัวชุดนี้ก็จองกันหมดแล้วนะครับจองกันหมด แล้วนะครับ อันนี้ลูกมาดำนะครับเก็บไว้ตัวนึงนะครับโครงสร้างใหญ่ดีมากเลย นะครับ ลูกมาดำตัวนี้ไม่แบ่งนะครับตัวนี้ <laughs> FC ในกลุ่มไลน์ก็มาขอแบ่งนะครับตัวนี้แบ่งให้ไม่ได้นะครับเก็บไว้ทำสายนะครับ ชุดพวกนี้ก็จะเป็นลูกสาวโจฮานเป็นหลานโจฮานละนะครับมี2ตัว นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็จะแบ่งให้ตัวหนึ่งนะครับ หลานโจฮานสายพ่อเป็น ปืนลมมหานครนะครับ ปืนลมบวกลูกสาวมหานครสายแม่เป็น ลูกสาวโจฮานนะครับโจฮานแดงหมัดสั่งแดงเวหา F16 แสนเก่งนะครับ ก็ สายของปอพวินฟาร์มอยู่ในนี้ครบหมดนะครับยกเว้นแดงคิวบานะครับ มันมีไก่ใหม่นี่ ตัวนี้เป็นหลานไก่ทองนะครับ หลานไก่ทองของซุ้ม กตัญญูฟาร์มนะครับ แต่ชุดนี้เป็นชุดหลานนะครับผม ราคาลูกไก่ทองเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็ ผม ก็เลยแบ่งชั้นหลานมานะครับ สายพ่อเขาก็เป็นไก่ทองคฤหาสน์เรือรบนะครับ ส่วนสายแม่นี่เป็น เจ้า อะไรนะฟ้าสถานนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับสายแม่สายเลือดดีครับ สายเลือดดีทั้งถุงเงินฟ้าสถานนะครับ สายแม่นะครับก็คือ สรุปแล้วก็ยังติดสายปืนลมอยู่นะครับถุงเงินก็เป็นลูกของ ปืนลมนะครับสายแม่จะเป็นถุงเงินบวกคู่เกิดฟ้าสถานนะครับ ชุดนี้แบ่งนะครับแบ่งให้ตัวหนึ่งตัวเมียนะครับ แบ่งให้ตัวหนึ่งใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวก็จะใครอยากได้ก็ทักเบอร์โทรมาอยากได้นะครับทักเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรให้ก็ ราคาก็คุยกันนะครับผมแบ่งให้ไม่แพงนะครับไก่ตัวเมีย มาดูไก่ด้านในนะครับ ลูกสาวมาดำก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับลูกสาวมาดำเพราะว่าแบ่งให้ FC ไปหมดเลยครับใครขอก็แบ่งไปนะครับเนี่ยชุดนี้เป็นเสี่ยวฟง บิ๊กกัปนะครับแม่เขานะครับเสี่ยวฟงบิ๊กกัป แม่เขาที่แบ่งให้เพื่อนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เอา ผสมกับม้าดำได้ลูกมา6ตัวเนี่ยครับไอ้5ตัวเนี่ยครับ ก็มี FC ในกลุ่มไลน์นะครับแบ่งไปแล้วนะครับก็เหลือตัวเล็กไว้นะครับ เหลือตัวเล็กไว้ทำสาย ส่วนตัวนี้ก็ลูกม้าดำเหมือนกันนะครับแต่ม้าดำสายแม่เป็นแฝดนรกสิงห์ดำมหานครนะครับเก็บไว้ตัวเดียวนะครับ นี่ก็ม้าดำแม่ลมหม่นนะครับ2ตัวนี้ตัวนี้ เขา ติดมัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งไปจังหวัดนนทบุรีนะครับผู้นี้ ตัวผู้1เมีย1นะครับ ตัวนี้แม่ปืนลม แม่ปืนลมมหานครนะครับเลี้ยงลูก5ตัว ตัวนี้แม่ลมหม่น ล่าสุดนี่ไข่ไม่มีเชื้อนะครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่ มาดำผสมไม่ติดนะครับเดี๋ยวต้องอุ้มผสมแล้วนะครับตัวใหญ่ๆจะอุ้มผสมนะมาดำแม่น้ำโชคพวกนี้ครับจะอุ้มผสม ลูกสาวโจฮานนะครับชุดนี้ได้มา6ตัวจาก9ฟองนะครับ ก็มีตายคาไข่อยู่2ฟอง แล้วก็ไม่เกิดอยู่ฟองหนึ่งนะครับเดี๋ยว แม่นี้เลี้ยงลูกไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปไว้ในกรงละไปไว้กับลูกของแดง A16 เฮียพยัคฆ์เสือดำซึ่งมีอยู่6ตัวเหมือนกันนะครับ นี่แม่น้ำโชคนะครับ8ตัวนะครับ ชุดนี้ได้มา8นะครับ2ชุดก่อน ไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีเชื้อแต่ชุดนี้มีเชื้อนะครับได้มา8ตัวนะครับก็จองหมดแล้วนะครับ พวกนี้จองคิวยาวนี่ ลูกมาดำก็จะหยอกกันอย่างไวนะครับ ชุดนี้เป็นม้าดำแดง A16 มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับชุดนี้มี8ตัว มีหลุดเล็กอยู่ตัวนึงคือตัวนี้นะครับ ก็ มีจองกันหมดแล้วนะครับเหลือประมาณ กลางเดือนพฤษภาค่อยส่งนะครับชุดนี้ตัวผู้เยอะนะครับตัวผู้น่าจะเกิน5ตัวนะครับ ชุดนี้เป็นชั้นหลานของพายุนะครับกับ มาดำนะครับก็เอาลูกสาวมาดำผสมกับลูกพายุหมุนบ้านใหม่ไทเปนะครับ ก็จะได้เป็นชั้นหลานนะครับ ตอนนี้ ยังแยกไม่ออกครับมีอยู่8ตัว ยังแยกไม่ออกว่ามีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะครับ ต้องรอให้โตกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ดูแล้วจะมีตัวเมียเยอะเหมือนกันนะครับสายนี้ <laughs> ชุดนี้นะครับ แม่นี้คือแม่แฝดนรก หนุ่มลงสีนะครับ แฝดนรกหนุ่มลงสีสิงห์ดำมหานครนะครับผสมกับม้าดำนะครับได้11ตัว แม่นี้เลี้ยงลูกดีนะครับ11ตัวยังอยู่ครบครับ แดง S16 มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับแม่นี้ไข่6ฟองแล้วนะครับไข่6ฟองแล้ว ส่วนที่กำลังไข่นี่คือเทาฟาสนะครับ แม่แดง42นะครับเทาฟาสปืนลม เทาฟาสปืนลมไข่ใบที่4แล้วนะครับส่วนไข่แดง S16 อยู่ในคอกนี้นะครับเขาไข่ละนะครับ ไข่ละก็เลย เอา ปิดคอกไว้นะครับเนี่ย เห็นหรือเปล่า นะครับอยู่นี่6ฟองนะครับ กล้องโฟกัสไม่ได้นะครับ แม่ลันจวนนะครับ แม่ลันกกไข่9ฟอง นะครับส่วน2ตัวนี้ก็ลูกของเขานะครับเหลือ ชุดแรกนะครับ6ตัว6ตัวก็ เหลืออยู่1คู่นะครับ แต่ตัวผู้ ไอหัวปีกเขาโดนแม่แฝดนรกเตะนะครับหัวปีกเขาเนี่ยหัวปีกด้านนู้นเขามีตำหนิหน่อยครับส่วนตัวเมีย มีคุณพี่เขา จับจอง จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ตัวผู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บไว้ดีกว่านะครับไม่อยากแบ่งให้ไปนะครับไก่มีตำหนินะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ อัปเดตคอกไก่บ้านๆนะครับ คอกไก่บ้านๆให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ จะมีลูกสาวแดงคิวบานะครับ ตอนนี้ผมได้ไข่เขาละเอาฝากไอ้นี่อยู่นะครับ เอาฝากกกอยู่นี่ลูกสาวแดงคิวบาตัวนี้ ใครอยากได้ก็พร้อมแบ่งให้นะครับ พร้อมแบ่งให้นะครับลูกสาวแดงคิวบาตอนนั้นมี FC อยากได้อยู่ท่านหนึ่งแต่ผมยังไม่แบ่งให้นะครับตอนนี้ผม ได้สายเลือดเขาต่อสืบต่อแล้วนะครับคือผมมีตัวเมียลูกสาวแดงคิวบาอยู่3ตัวนะครับก็จะแบ่งตัวนี้ให้นะครับตัวนี้ตัวแดงนะครับจะมีตัวดำอีก2ตัว นะครับ ตัวนี้ตัวแดง เขาไข่ จะกกแล้วนะครับผมเอาไข่ของเขาไปให้แม่อื่นกกนะครับให้แม่มือปืนกก ตัวนี้ก็ราคาพร้อมส่งนะครับ15ใบแดงนะครับใครอยากได้ก็ แบ่งได้นะครับ จะมาดำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับอัปเดตนะครับ ยาวแล้วนะครับ15นาทีให้พี่น้องได้ชมนะครับนาน นานทีเดียวนะครับไม่ได้อัพ คลิปให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับสำหรับ คอกไก่บ้านๆนะครับ อันนี้เป็นอินบีด <laughs> เป็นอินบีดลูกสาวม้าดำผสมกับม้าดำนะครับ ได้ลูกมา6ตัว ก็เหลือแค่5ตัวนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ท่านชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ